คลิปนี้หนุ่มบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศ ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซนะครับ ตั้งแต่เปิดนะครับ มาจนถึงปัจจุบันจะเป็นยังไงนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศจะเป็นยังไง อันนี้สุดล่าสุดนะครับท่านผู้ชม วันที่ สิบสองเนี่ยนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศ ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ว่าจะเป็นยังไง คนจะคึกคักไหม นี่เลยครับ อันนี้จะเป็นข้างหน้ารถก็เต็มเหมือนเดิมนะครับ เต็มหมดเลย อันนี้บรรยากาศข้างหน้านะครับ พาท่านผู้ชมมาดู ขอถามถ่ายนะที่กำลังลงอะไรเนี่ยนะครับ ก่อนจะพากันไปเที่ยวเมืองลาวกันนะครับ คนเยอะครับ คนใช้บริการเยอะ โดยเฉพาะรถโดยสารประจำทางนะครับ รถเมล์โดยสารประจำทาง ถ้าท่านจะขึ้นตรงด่านนะครับ ไปลงด่าน ขึ้นด่านปาก ขึ้นด่านตรงนี้นะครับ ขึ้นด่านฝั่งประเทศไทย รถขึ้นรถเมล์นะ ไปลงด่าน หรือไปไปลงด่านของประเทศลาวนะครับ ก็จะเสียค่าโดยสารแค่ ยี่สิบบาทเองนะครับ ตายตัวแล้วครับ ยี่สิบบาทนะ ขึ้นตรงนี้นะ นะครับ แล้วก็ไปลงที่ด่าน แต่ถ้าท่านจะขึ้นที่บขสจังหวัดบึงกาฬไปบขสเมืองบริคำไซเนี่ยนะครับ ก็จะเที่ยวต่อเที่ยวนะ เที่ยวเดียวนะนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยบาทเลยนะครับ จากบขสฝั่งประเทศไทยไปบขสฝั่งประเทศลาวนะครับ ระยะทางนะก็น่าจะประมาณสักสี่สิบกิโลนะ จากฝั่งประเทศไทยบขสสั่งฝั่งไทยไปบขสเมืองบริคำไซหรือเมืองปากซันนู้นนะครับ เที่ยวละร้อยว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าจะมาขึ้นตรงด่านตรงนี้เที่ยวละยี่สิบบาท แต่ต้องไปลงด่านนะ แต่ต้องไปลงด่านฝั่งนู้นนะครับ ถ้าถ้าขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นตรงนี้ถ้าไปนั่งรถของของลาวนะ เห็นเขาบอกว่าก็คิดไปร้อยหนึ่งเหมือนกันนะครับ จากจากด่านฝั่งประเทศไทยไปลงบขสฝั่งประเทศลาวก็คิดร้อยหนึ่งเหมือนกันว่าอย่างนี้นะครับ นี่เลยครับครับท่านผู้ชมที่ขายบัตรขายปี้นะ เต็มเลย ส่วนใหญ่ก็พี่น้องชาวลาวนะครับ มาเข้าแถวซื้อตั๋วซื้อปี้กันนะครับ นี่เลยนี่เลย เขียนเอาไว้ป้ายนะบขส นะครับ ที่ขายที่จำหน่ายเป้ที่ขายปี้นะ <laughs> ขายตั๋วขายปี้รถเมล์ประจำทาง ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าไป ประเทศลาวนะครับ รถเยอะครับท่านผู้ชมพอสายๆมาคนช่วงบ่ายๆรถจะเยอะ อันนี้ก็จะเป็นรถ โดยสารฝั่งประเทศลาวนะครับ ที่ ทั้งฝั่งประเทศลาวทั้งฝั่งประเทศไทยตีคู่กันมานะครับ จอด สนามคู่นี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นรถของ ประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับ มาจากนู้นมาจาก ประเทศลาวนะครับ อีกขั้นหนึ่งมาจากด่าน อีกขั้นหนึ่งมาจากบขส รถที่มาจอดอยู่ฝั่งนี้ก็ของไทยนี่ก็จะเป็นมาจากบขสนู่นนะครับมาจอด ตรงนี้เลย ยังคู่กันนะครับ บึงกาฬบริคำไซอันนั้นบอก ที่เขียนบอกว่า บริคำไซบึงกาฬนะครับ อีกคันหนึ่งก็จะเป็นของลาวนะอันนี้เป็นของไทยนะครับ นี่เลยครับ
เอาก็ขึ้นหมดแล้วไม่ใช่น่ะ
คนก็เยอะ
รถร่วมก็ ทั้งไทยทั้งลาวขึ้นไปหมดนั่นแหละนะ มันจะหมดกันไหมล่ะเนี่ยโอ้ยืนเอา
อันนี้จะไปประเทศลาวนู่นนะครับขึ้นกำลังขึ้นพี่น้องชาวลาวซื้อตั๋วเมื่อกี้นะ
ไม่หมดก็ยืน เยอะเหลือเกิน
ซื้อตั๋วยืนเข้าคิวซื้อตั๋วเมื่อกี้นะครับเต็มรถแล้วนะครับ
รถไถบึงกาฬบริคำไซ จะหมดกันเลย
มีคนถามถ่ายกันเข้ามาแล้วด่านท่าเรือจะเปิดไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ด่านท่าเรือท่าบักท่าโบ๊ทนะครับ ท่าบักท่าเรือท่า
จะหมดกันไหม
ท่าบัก ก็ มีเฉพาะรถที่เกินน้ำหนักนะครับที่ข้ามสะพานไม่ได้เขาก็ให้มาลงนี่นะครับมาลงแพนะครับ ถ้ารถเกินน้ำหนักเขาให้มาลงแพนะครับไม่ให้ข้ามสะพานนะครับ สะพานต้องอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักพอดีพอดีถ้าเกินน้ำหนักเขาก็ให้มาลงแพอยู่ดีนะครับ นี่เลย ด่าน ด่านด่านท่าเรือโดยสารก็ ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะครับก็ต้องดูไปก่อนว่าเขาจะเปิดไหมหรือจะปิดเลยล่ะนะครับ ถ้าถ้าเปิดทางโน้นถ้าเปิดทางนี้ทางโน้นคนก็จะลดลงครึ่งต่อครึ่งนะ
ก็ขึ้นหมดแล้วไม่ใช่นะ
รถเราครึ่งต่อครึ่งนะ คนก็จะน้อยน้อยหน่อยนะครับ
รถพ่วงก็ ทั้งไทยทั้งลาวขึ้นไปหมดนะ
ถ้าอย่างนี้ก็โอ้อุ่นใจสำหรับ้เจ้าของรถนะครับรถขายได้ขายดี
มันจะหมดกันไหมล่ะเนี่ยโอ ยืนเอา ไม่หมดก็ยืน
นะครับ ตั๋วนะ
เยอะเหลือเกิน
<laughs> ราคาตั๋วไม่แพงนะครับจาก จากตั๋วจาก ตั๋วจากด่าน เมือง
รถไทย
ไทยไป
บึงกาฬบริคำไซ
ด่านเมืองลาว ราคาค่ารถนะครับยี่สิบบาทเองไม่แพงนะครับ แต่ถ้านั่งจากบขสฝั่งประเทศไทยไปบขสฝั่งประเทศลาว ระยะทางก็ไกลหน่อยก็
ขึ้นหมดเลย
เห็นบอกว่าเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาทเลยนะครับสิบร้อยเลยร้อยเลยนะครับ บรรยากาศบนด่านนะครับ
กันเนาะ
ที่ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซนะครับ ก็อย่างนี้ทุกวันนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศบนสะพานจะเป็นยังไงรถวิ่งไปวิ่งมาไหม นี่อยู่อยู่ด่านนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศบนสะพาน นะครับ โอ้นะครับท่านผู้ชม <laughs> บรรยากาศบนสะพานก็รถก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ไกลๆโน่นเลยนะครับรถ พ่วงนะ สิบล้อสิบแปดล้อกำลังวิ่งอยู่บนสะพานโน่นเลยนะครับ โน่นเลยรถพ่วงนะ ที่แรกไหนบอกว่าไม่ให้รถพ่วงขึ้นไปไปมาก็ไม่รู้นะนะครับก็ขึ้นไปวิ่งแล้วนะครับบนสะพาน โน่นเลยโน่นเลยนะครับ เอาภาพบรรยากาศล่าสุดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้ามาฝากแฟนๆกันนะครับ